ยังสงสัยอยู่ว่าสวดมนต์เนี่ยจะรวยจริงหรือเปล่า มันรวยได้จริงค่ะแต่ด้วยหลากหลายวิธีและเหตุผลเอาแบบรวมๆนะคะแต่มองว่าการสวดมนต์มันคือการเริ่มทำสมาธิสมาธิก็คือการจดจ่อหรือโฟกัสกับสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันการอ่านแต่ละตัวหนังสือถือว่าเป็นการเริ่มทำสมาธิแล้วการที่เราได้อ่านตัวหนังสือใดตัวหนังสือหนึ่งเนี่ย มันทำให้สมองเราจดจ่อเราก็จะไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นนั่นคือการทำสมาธิแล้วนั่นก็คือสิ่งที่ดีแล้วการสวดแล้วดีขึ้นไหมแต่กล้าพูดเลยว่าดีขึ้นแน่นอนนะคะอยากให้ลองมันไม่มีหรอกว่าแบบสวดแล้วมันจะแย่มันมีแต่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องเริ่ม การที่คุณจะสำเร็จเร็วหรือช้าอยู่ที่คุณเองจะพร้อมเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองเมื่อไหร่ ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเร็วคุณก็รวยเร็วสำเร็จเร็วถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองช้าลงคุณก็รวยช้าลงสำเร็จช้าลงแค่นั้นเลยอยู่ที่ตัวคุณเองนะคะตัดสินใจนะ
หนี้เยอะอย่ากลัวคืนนี้ท่องเลยให้ว่าตามนี้ปลดหนี้มีสินมีทรัพย์ขอพรจากหลวงปู่ทวดปาฏิหาริย์จะบังเกิดแน่นอนพระคาถาบทนี้จะช่วยให้ท่าน ที่เป็นหนี้เป็น